สวัสดีครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับราคาทองคำปรับตัวดีดขึ้นอย่างรุนแรงทีเดียวหลังจากที่ เอ ดี พี ประกาศตัวเลขนะครับ Non Farm ล่าสุดนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งน้อยกว่าที่คาดการไว้เยอะพอสมควร ปัจจัยดังกล่าวนะครับส่งผลให้พันธบัตรสหรัฐนะครับปรับตัวลดลงนะครับในชุดของดอกเบี้ยและ ยู เอส Dollar Index หรือค่าเงินดอลลาร์นะครับร่วงลงทันที ดาวโจนส์ร่วง Fund Flow หนีเข้าทองคำส่งผลให้ทะลุแนวต้านที่สำคัญนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ล่าสุดเช้านี้ทรงๆอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสอง เหรียญต่อออนซ์นะครับ มองว่าวันนี้น่าจะย่อตัวลงเล็กน้อยหลังจากที่นักลงทุนส่วนใหญ่นะครับเก็บของมาและน่าจะระบายของหรือตัดทำกำไรนะครับที่มือเปล่าเพิ่งจะเข้าต้องรอย่อหน่อยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบหก แล้วค่อยเข้าไปเป้าของวันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญและ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญตัดขาดทุนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญเท่าเดิม พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ